สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Smile วันนี้เราจะพาท่านมาเที่ยวชม อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ อนุสรณ์สถานแห่งชาติสร้างขึ้นเพื่อสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ ครบ 200 ปี เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่บุรพมหากษัตริย์และวีรชนไทยผู้เสียชีวิต เพื่อประเทศชาติตั้งอยู่บริเวณทางแยกต่างระดับ อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ช่วงถนนวิภาวดีรังสิตบรรจบกับ ถนนพหลโยธินตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ในพื้นที่ 38 ไร่ 1 งาน 97 ตารางวา ปัจจุบันอยู่ในความรับผิดชอบของกองประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยกระทรวงกลาโหม อนุสรณ์สถานแห่งชาติเกิดขึ้นจากดำริของ พลเอกสายหยุดเกิดผล อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้จัดสร้างอนุสาวรีย์เพื่อบรรจุอัฐิของผู้เสียชีวิต ในสมัยสงครามต่างๆ เช่นอนุสาวรีย์ทหารอาสา เป็นที่ระลึกสำหรับผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญสร้างสำหรับเหตุการณ์ปราบกบฏ บวรเดช อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสร้างสำหรับกรณีพิพาทไทยฝรั่งเศสและสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ยังมีการสู้รบเกิดขึ้นอีกหลายครั้งเช่นสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม การปราบปรามผู้ก่อการร้ายมีผู้เสียชีวิตทั้งทหารตำรวจและพลเรือน ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จไปพระราชทานเพลิงศพ เป็นประจำทุกปีเป็นจำนวนมาก และ อัฐิของผู้เสียชีวิตเหล่านั้นยังคงเก็บรวบรวมไว้ยังไม่ได้จัดสร้างถาวรวัตถุขึ้นเป็นอนุสรณ์อย่างสมเกียรติ กระทรวงกลาโหม จึงได้จัดทำโครงการก่อสร้าง อนุสรณ์วีรชนแห่งชาติขึ้นเป็นส่วนรวม โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เสด็จประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2526 เวลา 16.30 น.
เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2537 และพระราชทานนามสถานแห่งนี้ว่า อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ วันนี้ ก็จะมี โรงเรียนกศน.นะครับมาเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะนี่เราจะพาไปเดินชมตามจุดต่างๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นป้ายอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ที่บอกถึง ตำแหน่งหรืออาคารต่างๆนะครับ อาคารที่หนึ่ง นะอาคารที่หนึ่งก็คือ เป็นลานประกอบพิธีนะครับ อาคารที่สองก็เป็นอาคารประกอบพิธีเหมือนกันอาคารที่สามเป็นอาคารภูมินิทัศน์นะครับ อาคารที่สี่เป็นอาคารต้อนรับอาคารที่ห้าเป็นอาคารภาพปริทัศน์ หรือภูมินิทัศน์นะครับ นะ อันนี้ก็คืออาคารหนึ่งนะครับ อันนี้อาคารสองอาคารสามอาคารสี่อาคารห้านะ ทีนี้เราจะพาไปเดินชมกันแต่ละจุดนะครับ ตอนนี้ดูภายนอกก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักเราจะเข้าไปดูบริเวณภายในนะครับ มาดูจุดแรกเลยนะ นะครับอันนี้ก็คือปืนใหญ่นะครับปืนใหญ่ นะปืนใหญ่ ปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่นี้นะครับเรียกกันว่า ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีราบแบบ 80 นะครับบปรนะครับ ประเภทปืนใหญ่กองพลนะครับ ลำกล้องกว้างนะครับ75 มิลลิเมตรยิงได้ไกลถึง 1,230 เมตร เท่าที่ 12,300 เมตรนะครับ ระยะหวังผล 8 กิโลเมตรนะครับ น้ำหนัก 1,375 กรัมนะ กระสุนที่ใช้เป็นกระสุนระเบิดนะครับ การนำไปใช้ในสนามรบ ก็ อาจจะนำไปด้วยยานยนต์นะครับ แล้วก็เป็นประวัติผู้สร้างก็คือบริษัท โบฟอสสวีเดนนะครับ ประจำที่กองทัพบกเมื่อปี 2480 นะครับ อันนี้เก่ามากนะครับ เข้าประจำกองทัพบกเมื่อปี 2480 นะครับ ต่อมาเราจะพามาชมอีก2จุดก็คือ จุดที่เป็นรถถังกับ ปืนใหญ่ตรงนี้นะครับ รถถังกับปืนใหญ่ วันนี้จะมี นักเรียนกศน.นะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ถ่ายภาพนะครับ อันนี้เป็นเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบิน เป็นเครื่องบินโจมตีและฝึกนะครับ เป็นเครื่องบินโจมตีและฝึกนะ ที่เรียกกันว่า T-28D นะครับ ปฏิบัติการป้องกันประเทศด้านลาวและกัมพูชา ประจำการเมื่อปี 2505 นะครับ ปลดประจำการเมื่อปี 2527 ผู้ผลิตก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรถถังนะครับ รถถังเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกครับ รถสะเทินน้ำสะเทินบก ปฏิบัติการในสงครามโลกครั้งที่2ประจำการเมื่อปี 2490 ปลดประจำการเมื่อปี 2518 ผู้ผลิตก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้เป็นรถถังสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ รถถังสะเทินน้ำสะเทินบก นะ อันนี้ก็เป็นเครื่องบิน เมื่อกี้นี้นะครับ เป็นเครื่องบินเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับมีต้นไม้มีสนามหญ้านะครับ มีต้นไม้มีสนามหญ้า ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะเข้า พาไปดูด้านในนะครับตอนนี้ถ่ายข้างนอกก่อนนะครับคลิปแรกนี้ถ่ายข้างนอกก่อนเพราะว่า ระยะเวลามันจำกัดนะครับ เมื่อกี้ที่ถ่ายเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตรงนี้นะครับด้านหน้า นะแต่ว่าจะย้อนแสงหน่อยนะครับตอนนี้ถ่าย บ่ายสามกว่านะครับตอนนี้ถ่ายในเวลาบ่ายสามกว่า ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ บริเวณด้านหน้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้านะครับที่มีผู้บริจาค รายชื่อผู้บริจาครายละ 10,000 บาทนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าพลเอกสายหยุดเกิดผลเป็นผู้ดำริสร้างนะครับและก็อดีตท่านเป็นผู้ว่าการภาค3 350โรตารี่สากลด้วยนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เฮลิคอปเตอร์รุ่น เก่าๆเลยนะรุ่นบุกเบิกเก่าๆเลยนะ ลองไปดูกันนะครับ เนี่ยครับ เก่ามากนะ เก่ามากนะครับ โอเค สวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ